สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับ กับ YouTube ช่องเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับ แล้วก็ Facebook เพจเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับผมตัวนี้ เครื่อง 1.2 นะครับ ก็ลูกค้ามาจัดล้อแม็กนะครับ เป็นล้อลาย WELD นะครับ ตัวนี้ ก็เป็น ความกว้างอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ออฟอยู่ที่ 35 นะครับ PCD ใส่รูก็4รูร้อยนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นล้อมือสองนะครับ สภาพไม่มีการซ่อมไม่ผ่านการซ่อมนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าเก็บขอบเงามาใหม่นะครับสวยๆเลย ก็สภาพเกือบ 100% นะครับ 95% ขึ้นเลย แล้วก็รัดด้วยยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ Otani นะครับยางไทยนะครับ Otani Made in Thailand นะครับ เบอร์ 195 55 R15 นะครับ ตัวนี้จัดให้ลูกค้า เป็นปี 2022 เลย ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยางเพิ่งลงพื้นไม่ถึง 2-3 อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ บวกกับล้อเข้าไป ชุดนี้ จบที่ราคา 1,900 บาทนะครับ ลูกค้ามีล้อมา turn นะครับ ลูกค้านำล้อมา turn ก็ผม จบให้ลูกค้าราคา 5,500 บาท จ่ายตังค์นะครับ จ่ายตังค์เพิ่ม 5,500 บาท ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ล้อสวยยางสวย ใส่กับรถแล้วดูสวยนะครับ อันนี้ก็มีการปรับแต่งนะครับรอง spacer 4 มิลเพื่อให้ล้อดูล้นนิดๆนะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับผม การจัดทรงนะครับ เป็นทรงเดิมๆสปริงเดิมๆนะครับ ไม่มีการปรับแต่งช่วงล่างนะครับ รถเดิมๆเน้นใช้งานนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากแต่งนะครับ ขับยาริสอยู่นะครับ อยากแต่งสวยๆแบบนี้ขอบ 15 แบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่ร้านเราได้เลย ใช้เงินแค่ 5-6,000 บาทก็ได้ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีล้อเก่ามา turn ราคาก็ถูกลงไปนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ติดตามนะครับนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ เป็นเพจ Facebook นะครับผม โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้ 0863124118 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปชม รูปภาพนิ่งเพิ่มเติมครับ
Let's see.